สวัสดีครับเฮ้ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าช่วงนี้พีทเอ่อเป็น covid-19 อยู่นะครับผมกำลังรักษาตัวอยู่ที่ Hospital นะครับผมแล้วก็เลยมีความรู้สึก ว่าอยากจะทดลองอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยว่า เหมือนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นนะฮะก็เวลาเราซื้อเครื่องตรวจโควิดมาใช่ไหมเราก็จะสงสัยว่าเฮ้ย work จริงหรือเปล่า มันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า หรือว่ามันแค่ตรวจมาแล้วมันขึ้นเป็นตัว T หรือมันขึ้นเป็นตัว C อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยากรู้มากเป็นคำถามที่สงสัยมากว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเครื่องพวกนั้นมันตรวจเจอโควิดจริงๆ พี่ก็เลยใช้โอกาสตอนที่เป็นนี่แหละเดี๋ยวเรามาลองให้ดูว่าแต่ละยี่ห้อได้ผลชัดเจนแค่ไหน เพราะก็เคยเห็นว่าบางยี่ห้อก็ตรวจไม่เจออันนู้นอันนี้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมียี่ห้อไหนบ้างนะครับที่พี่ซื้อมาตรวจแล้วเดี๋ยวไปดูผลกัน ไปกันเลย เราจะตรวจกันทั้งหมด สี่ ยี่ห้อนะครับผมก็คือ Hip Biotech Giga นะครับ Bar iCare แล้วก็ เอ่อเป็น Standard Q นะครับผมส่วน Flowflex ขออนุญาตไม่ test เพราะว่า มันเป็นตัวที่ test แล้วเจอทุกครั้งอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลองจากสียี่ห้อนี้แล้วกัน ราคาก็ตามนี้เลยจ้ะ เราจะเริ่มจากตัวนี้กันก่อนนะครับตัวแรกเลยนี่ ไบแคร์ เห็นไหมครับ ไบแคร์ตัวนี้ เราจะมาลองดูว่าเป็นอย่างไรตัวนี้ได้มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมให้ผู้จัดการซื้อมาให้นี่เขาก็จะมีรูเจาะให้ด้วยหลายคนอาจจะแบบว่าโอ๊ยทำไมเธอแบบว่าไม่อยู่หน้ากระจกเลย ตรวจบ่อยไงมันแยงถึงแน่ๆไม่ต้องห่วง ซึ่งวิธีตรวจนะครับแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะฮะบางยี่ห้อก็จะบอกว่าต้องแช่ทิ้งไว้หนึ่งนาทีหรืออะไรเราก็ต้องทำตามเขา นะเราจะเริ่มจากก้านนี้แยงเข้าไป อันนี้เขาบอกว่าให้หมุนอย่างนี้คน สามถึงห้า ครั้งนะครับบีบบีบหลอดนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เราก็จะแช่ทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับระหว่างนั้นก็เตรียมอันนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม เออ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับผมเราก็จะเอามา คนกันบีบอีกทีนึงเพื่อความแน่ใจแล้วก็รูดปื๊ดดึงออกมา จะให้ดูเวลาอย่างนี้เสร็จปุ๊บขออนุญาตหยอดข้างล่างแล้วกันเพื่อความ stable อ่ะเสร็จเป็นหนึ่งยี่ห้อนะครับเดี๋ยวเรามารอดูผลกันสิบห้านาที ยี่ห้อต่อไปนะครับเป็นยี่ห้อนี้เลย กิก้านะครับ กิก้ากิก้า นะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันตัวนี้ก็ดีนะครับมันมีเอ่อรูให้เราใส่น้ำยาด้วยเหมือนกันเห็นไหม มีรู ตัวกิก้านี่นะครับข้อดีของเขาคือเขาสามารถตรวจได้ทั้งน้ำลายและจมูกแต่ขอไปตรวจเป็นจมูกแล้วกันเพราะน้ำลายพี่ว่ามัน แอบ complicate แอบยากนิดนึงอะไรเงี้ยในการที่เราจะทำเพราะเราไม่ไม่ค่อยเข้าใจระบบเขา แต่ตัวกิก้านี่เขาไม่ได้บอกให้ทิ้ง สิบห้า นาทีนะครับเพราะให้คนไปอย่างนี้ประมาณ สิบห้า ที คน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 บีบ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  ก็จะเป็นแบบฟองๆสีเริ่มขุ่นๆขออนุญาตเอาตัวนี้ นี่อันนี้ของกิก้าไอของกิก้าจะเป็นอย่างนี้สีเขียวๆเขียนว่า covid19 ใช่ แล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตหยอดก่อนนะครับเดี๋ยววางทิ้งไว้ให้ เสร็จ เดี๋ยวเรามารอดูผลกัน อ่ามาที่อันนี้ดีกว่านะครับ Hip Biotech นะครับด้านนี้ ด้านนี้จะ Hip Biotech ตัว Hip เนี่ยเขาจะอ้าว เฮ้ยนี่โง่มาตลอดเอาดีๆ เธอ Hip เขาก็มีที่วางให้อ่ะ เนี่ย แต่เนี่ยไม่เคยรู้ แล้วก็ต้องเก็บกล่องอันเก่าไว้ใช้ งง อ่ะขออนุญาต วางเช่นเคย อืมแล้วก็ ใส่น้ำยาเข้าไปนะครับแต่ฮิปเนี่ยสังเกตได้เลยว่าความแตกต่างของยี่ห้อเนี่ย เขาใช้น้ำยาน้อยมากกว่ายี่ห้ออื่นอะไรเงี้ยซึ่งไม่รู้มันมีผลหรือเปล่า ตัวน้ำยาตรวจไม่รู้มันคือน้ำยาตัวเดียวกันหรือเปล่าอยากรู้เลยอ่ะอ่ะมา ปัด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 กระจุยเข้ากันดีแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีตัวนี้เขาดีนะเขาจะให้นี่มาด้วยนะตัวทิ้งตัวขยะอะไรเงี้ย ตอนนี้เมื่อทำครบทุกอันปุ๊บเราก็จะได้เห็นผลของอันแรกแล้วนะฮะเพราะว่าเวลาที่ถ่ายทำมันก็จะพอดีกันกับ ตัวแรกที่ทำตัวนี้นะครับก็จะเป็นขาวธรรมดาเห็นไหม เหมือนเขาจะเหมือนนี่นะวิดีบล็อกเกอร์ วิดีบล็อกเกอร์หนึ่ง สามหยดเช่นเคยนะครับ อ่าเรามาที่อันสุดท้ายนะครับผมอันนี้เป็น Standard Q นะครับ Standard Q เหมือนเขาเนี่ยชื่อเหมือนขายของกันเนาะแต่ไม่ได้ขายนะอันนี้เอามารีวิวให้ดูนะไม่ได้ขายเพราะว่าเป็นคนที่ใช้ทุกยี่ห้อและอยากรู้ว่ายี่ห้อยี่ห้อไหนมัน work เพราะอันเนี้ยคือเป็นเป็นโควิดวันที่ห้าแล้วนะครับนับตั้งแต่วันที่เจอเชื้อวันแรกก็คือวันที่สิบแปด วันนี้คือวันที่ยี่สิบสามแต่อันเนี้ยของ Standard Q จะน่ารักนิดนึงนะเพราะว่าน้องจะเป็นแบบก้านเล็กเราจะแยงเนี่ยไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เว้ยแต่เขาจะดูแบบหรูหราเพราะ Standard Q เนี่ยแพงสุดในกลุ่มนี้น้ำยาอยู่ใน tube แล้วเรียบร้อย เจาะเข้าไป ปึ้ง สิ่งที่เราต้องทำก็แค่เปิดฝาเปิดฟอยล์ของเขานะครับ คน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  หมดเยอะมากเลย ขอโทษด้วยนะเพราะมีที่โกนจริงๆเพราะว่าแบบรีบออกจากบ้านมาโดยที่ไม่กล้าออกจากห้อง ก็เลยไม่ได้เอาอะไรที่มีอยู่ในห้องมาเลยปิดฝาของเขานะครับโอเค เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าอันไหนขึ้นบ้าง ก็สรุปนะครับว่าตรวจทั้งสี่ยี่ห้อนะครับขึ้นทุกยี่ห้อนะครับสองขีดแต่มันจะมีขึ้นบางบ้างบางยี่ห้อแต่โดยรวมก็คือขึ้นทุกยี่ห้อเพราะฉะนั้น เชื่อว่าหลายๆยี่ห้อก็สามารถตรวจได้นะครับก็ถ้าเกิดเคยมียี่ห้อไหนที่เคยตรวจกันแล้วก็ขึ้นเหมือนกันหรืออะไรเงี้ยก็มาบอกได้เพราะจะได้เป็นแบบว่าความรู้ให้กับทุกๆคนด้วยหรือแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเอ่อรีวิวให้ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากบาย